เย็นย่ำ โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งเงียบเชียบหลังเลิกเรียน ตึกเรียนเก่าอยู่หลังสุดของโรงเรียน ผนังลอก ซีเมนต์แตกร้าว มีน นักเรียนหญิงม.5 ถูกรายงานเวรทำความสะอาด จึงเดินไปยังตึกเรียนเก่าชั้นสามเพื่อเก็บไม้กวาด ขณะเดินผ่านหน้าห้อง 3/4 เธอสังเกตว่าประตูห้องแง้มอยู่เล็กน้อย ทั้งที่ห้องนี้เคยได้ยินมาว่าไม่มีใครใช้งานมาหลายปีแล้ว แต่เธอกลับได้ยินเสียงเก้าอี้ขูดเบาๆจากข้างใน มีนเปิดประตูเข้าไป เห็นเด็กผู้หญิงในชุดนักเรียนม.ต้นนั่งอยู่คนเดียวกลางห้อง เธอถามด้วยความสงสัย เธออยู่ห้องนี้เหรอ ฉันนึกว่าไม่มีใครเรียนแล้ว เด็กหญิงเงยหน้าช้าๆ ดวงตาคล้ายหม่นแสง แต่เต็มไปด้วยความเศร้า หนูแค่รอให้คุณครูกลับมา มีนแปลกใจ แต่เธอก็ยิ้มตอบ งั้นไว้เจอกันใหม่นะ ก่อนเธอเดินออกมา เธอสังเกตเห็นโต๊ะเรียนทุกตัวมีชื่อจารึกด้วยปากกาเมจิก หนึ่งในนั้นมีชื่อมีนเขียนไว้ ค่ำคืนในห้องสมุดเก่า หนังสือหนาปกแข็งวางเรียงกันแน่น บางเล่มฝุ่นจับหนาจนเหมือนไม่เคยถูกเปิด วันต่อมา มีนค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับห้อง 3/4 แล้วเจอบันทึกเก่าๆ อยู่ในแฟ้มสีเหลืองซีด บันทึกเขียนว่า ปีพุทธศักราช 2549 นักเรียนม.2 คนหนึ่งชื่อขวัญ เสียชีวิตในห้อง 3/4 ขณะรอครูที่ไม่มา และยังมีรูปถ่ายหมู่ของห้องนั้น มีนตกใจเมื่อเห็นเด็กผู้หญิงที่เธอเจอในห้องอยู่ในรูปนั้น และด้านหลังภาพเขียนว่า ขอให้หนูไปสู่สุคติ ครูมีน ห้องนอนของนักเรียนหญิงยามค่ำคืน ฝนตกกระหน่ำ เสียงฟ้าผ่าดังลอดเข้ามาทางหน้าต่างที่เปิดไว้ครึ่งหนึ่ง มีน นักเรียนหญิงม.ปลาย นั่งตัวแข็งอยู่บนเตียง ผ้าห่มยับยุ่ง รอบห้องมืดสนิท มีเพียงแสงฟ้าแลบที่วาบเข้ามาเป็นช่วงๆ บนผนังห้องมีเงาเลือนรางของตนเองในวัยผู้ใหญ่ สวมเสื้อเชิ้ตขาวกระโปรงยาวแบบครูฝึกสอนกำลังยืนมองกลับมา ภาพจำในอดีต ลอยซ้อนทับในอากาศเหนือหัวมีน เป็นภาพเธอในชุดครูยืนอยู่หน้าห้อง3/4พร้อมเด็กหญิงชื่อขวัญที่นั่งยิ้มอยู่ เช้าวันใหม่ โรงเรียนเงียบสงบ นักเรียนทยอยเดินเข้าตึกเรียน ไม่มีใครสนใจห้อง3/4ที่ถูกปิดตายอีก ภารโรงเปิดตึกตามปกติ เดินไปเช็คความเรียบร้อย ห้อง3/4ยังถูกล็อกเหมือนเดิม แต่เมื่อลองมองผ่านกระจกหน้าต่าง เขาเห็นโต๊ะเรียนตัวหนึ่งถูกเช็ดจนสะอาด และมีดอกไม้ขาววางอยู่ตรงโต๊ะที่เขียนชื่อขวัญกับกระดาษโน้ตว่า ครูขอโทษที่กลับมาช้า ขอบคุณที่ยังรอ